สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องต้นข้าวหมาด็อกแดกนะคะ หลายคนแบบว่า เอ้ยแม่อุ๋ยสั่งอะไรพิมรี่พายเยอะแยะนะคะ เป็นหมื่นเป็นแสนหรือเปล่านะคะ ก็จะบอกว่ามูลค่าไม่ได้เยอะเลย วันนี้ก็เลยจะมาแกะให้ดูนะคะว่าแม่อุ๋ยมักจะสั่งอะไรจากพิมรี่พายนะคะดูไอ้หมาเรา มีของหมาหรือเปล่า ว้าว มีของหมาหรือเปล่า มาแกะดูกันนะคะ อันนี้เป็นกล่อง ยังเหลืออีกนะคะ ยังมาไม่ครบ <laughs> คือ มันใหญ่ไปงั้นแหละ ใช่ไหมลูก นี่แม่อุ๋ยก็ทำเป็นแบบสั่งของกล่องใหญ่ไปงั้นแหละ จริงมูลค่าไม่เท่าไหร่ไม่กี่ตังค์ เอ้าแกะยากด้วยล่ะ สังเกตก็จะรู้เลยนะคะว่า ไม่โปรในการแกะของออนไลน์นะ อีหยังมา อีหยังมา อีของหมาบ่ อีของหมาบ่ อีของหมาบ่ครับ ช่วย เอ๊ะหมาอยู่ไหนปะเอ๋ ตาม นี่นะคะ ก็คือ ไม่ได้สั่งของอะไรแพงเลย แต่เป็นของที่แบบจำเป็นต้องใช้ทั้งนั้นเลยนะคะแมสนะดู แมสนะคะ เพราะว่าต้องใช้เยอะมาก กระดาษทิชชู่เปียก แล้วก็ไม้แขวนเสื้อ มีอะไรเนี่ยผ้าขนหนู แล้วก็ทิชชู่เปียกแบบผสมแอลกอฮอล์ แล้วก็อันนี้ เนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้ไอ้หมาเราอะค่ะชอบกระโดดขึ้นเตียงก็เลยจำเป็นต้องมีชุดผ้านวมหลายชุดนิดนึงนะคะ ก็เป็นชุดผ้านวม แค่นี้เองหมดแล้วจ้า นะคะไม่มีของแพงใดๆทั้งสิ้นหมดนี่เท่าไหร่เอง ไม่ถึง 2,000 มั้งพันกว่าบาทพันนิดๆนะคะ นี่ก็คือเป็นของนะคะที่แม่อุ๋ยชอบ F นะคะชอบ F ของจากพิมรี่พายนะจ๊ะ ไม่มีของหมาเลย เพราะว่าเห็นทีไรก็มีแต่ขนมแมวนะ ไม่มีขนมหมาเลยลูก หนูต้องบอกนะ หนูต้องบอกแม่พิมรี่พายนะคะ ให้เอาของหมามาขายด้วยค่ะ นะ โอเคเนาะให้ไปให้ไปให้ไป ให้ไป โอเค วันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องต้นข้าวหมาด็อกแด็กด้วยนะจ๊ะ แล้วก็รอติดตามชมช่วงใหม่นะคะ ในช่องต้นข้าวหมาด็อกแด็กได้นะคะ เร็วๆนี้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ติดตามกันในคลิปต่อไปนะจ๊ะ โอเค บ๊ายบาย เย้สำรวจ ไม่ใช่ลูก ไม่ใช่ของหนูลูก ไม่ใช่ลูก ไม่มีอะไรของต้นข้าวเลยครับ ไปเอาไปเล่น อันนี้เอาไปเล่นได้อ่ะไป